ป็นีบบัชูาาพา <my S 2> baby. Hi สวัสดีเดอทุกคนสวัสดีทุกคนที่กำลังเบิ่งวิดีโอนี้อยู่เดอวันนี้เฮามาเฮดเรีอคชันเพลงให้ทุกคนได้เบิง่งอีกแล้วนะแต่ว่าเป็นเพลงอกัมพูชาอีกเพลงหนึ่งที่เอาซิมาเฮดการเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานเนาะเพลงนเนี้ยเนี่ยมีชื่อว่า Queen Bee this subtitles, this message. I would like to send it out to the Cambodians who are watching this video right now and who watched the previous video that I did a song reaction on Vanda's um, song that was featuring with master kong Neng. so thank you guys so much for watching and for recommending some more good songs from vanda but today i'm going to do a reaction on his new song called queen bee i promise i will turn on the subtitles so that i know the meaning of the songs and i hope that you guys will enjoy it please stay tuned and watch this video until the end thanks reaction <laughs> คอมเนาะเขาก็เลยสิบแบบเปิดซับไตเติต้ลได้ว่าแบบมันหมายความว่าอย่างแบบเบิร์ดไปพร้อมกันว้าว เอ๋ยนิริจุนลือนบองชับท่มลือนในเล็บเพิ้งกรมมสดอเอ๋ยนิริจุนลือนบองสมดาศเตือนประหยัดคืนในนาโยบองเนตรเพลิงสมัยโบราณกัลยาณมเสนบ้านบองหนุนลองจองบ้านอายุก็บ้านบองสมฤทธิ์จำนองจองชื่อมุ่นเพราะพมพานสัมบับเครื่องใบทองให้มุงฉลองเต็มไตรมังคามกำลังโดยบองสนอง Manchu bo pa he on bo pa sa my baby sum bay by the kum ru tae on chi khwin me you a craiter on my page my honey chang klan dai chi sit thai hai nak chmuh on sit thai ni chao phae crawling me long chom eng noi do phol pre may no three thumbs and sa pa und wo ekesom បានដូចគុនទេវតាដូចគុនតែមហារៀងរបស់កញ្ញារបស់មានចិត្តថាស្មាននឹងដើរบ่ត្រូវការខ្លួនតែមួយអត់សង្ខាចង់មានអ្នកពាសាบ่สนនឹងដើរមកអត់ចែកវណ្ណាអើយនិរីជឿនងឆាប់ធំលឿនលើលេបពេញក្រុងស្ដោអើយនិរីជឿនរបស់សំដាស់ទឿនប្រយ័ត្នគ្នាណាយោងអ្នកថែ วเป็นบสมรนอิจอสต์เนี่ยค่ะคือแบบว่าแบบเ้าคืองามแพแบบอ่าขออยากเข้าไปใกล้อยากเข้าแบบอยากเข้าไปดอมโด បាននេះណាបើចូលពីគ្វីនឌីតដល់បែប clean ជ្រើងបោះស្រលាញ់លោកខ្ញុំនឹងនាំខ្ញុំមានស្នេហាព្រីបីដូចជាក rô ដាសទៅវត្តយើងយំដូចជាគេតូចទីលាយជឿមិនតែបែបខ្សាច់បែបកែលំមកបងជាកំឡោះបងដូចជាបងជាមើថៃកែចន្លោះអង្កាញ់នឹងទៅហេមកសម្រាប់មកដល់ណាតែសំឡេងលីណាអូដល់តែសំឡេងខ្ញុំនឹងថាស្រលាញ់គុំវិចាថាមកឡាងបើអូនមិនកំណាញ់មកស្វាចិត្តធ្វើអ្នកថៃ want to take chance and we need to baby pop logo lae mean crisis fell for you i'm still falling make my name what still grinding what also did you come my borang sua daw ti da vai off panman leng bon kalyan yo oei ni ri chuen luen phong chap thom luen nai la peing kromom sdo shorty oei ni ri chuen luen phong somda อ,อยกากได้ยังบอกมาห<ใ>น,น,น่องสิคะแต่แบบค่ายครับเป็นเพลงจีบผู้สาวะาอะเ็อะเอแต่ว่าเขาเ,าเห็นดนตรีผสมกับแบบดนตีแบบแบบขามีนานาให้มันฟังแบบ เป็นไปในทางของแบบวัฒนธรรมมากกว่าแบบนี้จบโอเคทุกคนจบเวลานอนกับเพลง Queen B e ที่ลอง The ว a n อซึ่งเขารู้สึกว่าเป็นเพลงที่อย่างที่เขาบอกไปเนาะถ้าเขาอ่านตามท่อนภาษาอังกฤษเนี่ยมันกันจะประมาณว่าแบบชื่นชมแบบไม่ยงงแบบว่าโอ้ยเจ้าคือแบบพึ่งงามแท้คือแบบว่าเป็นแบบดังพึ่งนางที่แบบว่าจะได้ละแบบ อยากให้แบบเฮาเขาเป็นผู้ชายเขาอยากเขาไปดอมดมนั่นนี่แต่ว่าแบบเออเจ้านี่คือแบบผู้งามคักอย่าเหตุงามหลายเดี๋ยวจะเห็ดให้แบบผู้ชายทั้งหลายแบบว่าเอื้อมหาเจ้าบ่ฮอดแบบเอื้อมเอื้อมเอื้อมเขาเอื้อมเองก็เอื้อมบ่ถึงแบบนี้นะแต่ว่าเจ้าแบบจะได้อย่างเจ้าปรารถนาอย่างบอกมาแบบว่าเดี๋ยวคอยเสียให้ประมาณนี้แหละแบบเนื้อหาเพลงมันประมาณนี้แต่ว่าเขาเหตุมาเป็นนัรทองแบบเพลงแร็ป อารมณ์แบบเนี้ยมากกว่าเขารู้สึกว่าเขาประทับใจเด้ถ้าแบบถ้าทํามันกลายมาเป็นเพ่งไทยรอวเพ่งฝรั่งที่เขาแบบพอจะเข้าใจได้เขาจะแบบฟังห,หล่อเขินเวีดนาพนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นภาษาขมรที่แบบเขาอาจจะฟังไม่เข้าใจแต่ว่าพ่อเขามาอ่านแบบคําแปลภาษาอัง, English, ง,งกฤษซับไทติลทำเหารู้สึกว่าเออ อ่านไปนั่งเลยก็คืนเลยนั่งวันนี้นะเมื่อกี้ก็เป็นรีแอคชั่นของเฮานอนกับเพลง Queen b ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมเลยทุกคนก็ไลค์ก็แชร์ก็สมัครกับช่องเนาะแต่เฮาขอฝากขอความอดคนกัมพูชาที่อยากซืเข้ามาฟังแลยกับเข้ามาเบิ่งรีแอคชั่นของเฮากับเพลงนี้เนาะนิดนึง so guys this all i s my reaction on the Queen b by Vanda so I really like the song I think he's very talented and um, the song itself speaks For itself if you know what i mean it's very flirty it's very cheeky in a way and and i personally really really loved it and i'm so glad that i turned on a subtitle so that i know the meaning of the song this time so thank you guys for watching and if you have more good songs from medas or from you know any cambodian artists that you like to recommend to me or you like me to do a reaction on Please just leave me in the comments below. Yeah? So before we go, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you, guys for watching. See you next time. Bye. Bye, to